Accord สองจุดศูนย์ EL ปี สองพันสิบแปด สวยหรู ออปชั่นแน่นๆเลยนะคะ แถมได้ทะเบียนสวยๆ ไปใช้งานกันด้วย ใครที่มองหารถไปใช้งานอยู่คันนี้แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เลขไมล์แค่แสนหนึ่งหมื่นโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ราคาลดจากป้ายแดงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้สวยหรูเลย ภายในไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งาน ออปชั่นแน่นๆนะคะ ลูกค้าได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิป รีวิวเห็นทุกซอกทุกมุมได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะนัทมีรถสวยๆหรูๆมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ EL นะคะ ลูกค้ารถมือเดียวสภาพสวยๆออปชั่นให้มาแบบแน่นๆเลยนะ ใครที่สนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าไมล์อยู่แสนต้นๆเท่านั้นเอง ราคาค่าตัวนะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะ ได้รถสวยๆหรูๆไปใช้งานกันเลย ใครสนใจมองหารถไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกนะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ได้รับการตรวจเช็คสภาพรถเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการโดยเจ้าหน้าที่ จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ได้รถสวยเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาหานัทโดยตรงได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคส แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะคะ สามตัวสวยๆนะ หกกไก่ผอพึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวสันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มเลยนะคะ สภาพสวยๆนะลูกค้าใช้งานได้อีกยาวแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะคันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ยางขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจน เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะคะ เดิมทั้งคันนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง มือจับประตูสีด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจคันนี้นะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ล็อกรถหรือว่า ปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลย เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ภายในของรถกันนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูเลย ภายในคุมโทนสีดำนะคะ ลูกค้าตัดด้วยลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้ออปชันแน่นๆเลยนะคะ มีในส่วนของ Memory Set ในส่วนของเบาะคนขับให้ด้วย ตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับได้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มาพร้อมกับ cruise control นะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นแบบลายไม้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ออปชันแน่นๆเลยนะ ได้ปุ่ม Engine Start นะคะ ลูกค้า ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะ ลูกค้า ไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โล ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์ออปชั่นแน่นๆ ดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ ได้จอทัชสกรีนติดตั้งให้จากโรงงาน เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะ ออปชั่นแน่นๆ กล้องนะคะ ลูกค้านี่มีกล้อง Blind Spot นะคะ หรือว่า Honda อ่า Honda Lane Watch นะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะกล้องตรงกระจกด้านซ้ายนะ แล้วก็กล้องถอยนะคะ ก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าออปชั่นแน่นมากๆนะคะ ลูกค้านี่ตัวกล้องถอยเนี่ยเขาสามารถปรับองศาการมองได้ สาม ระดับเลยนะคะ ออปชั่นแน่นๆ ดีไซน์มาให้สวยหรูได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ เกียร์ออโต้นะคะแอร์ออโต้นะขับขี่ใช้งานง่ายๆนะคะ ม่านบังแดดด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้ามีมาให้พร้อมเลย ดีไซน์มาให้สวยหรูนะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน หกแสน อ่าขออภัย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะ ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆทั้งคัน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนของการใช้งานเลยนะคะ ใครสนใจหารถไปใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้ากว้างนั่งสบายนะคะ มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีช้ำตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ มีม่านบังแดดด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตรงด้านข้างนะคะ กระจกด้านข้างสองฝั่งด้านหลังเนี่ยก็คือปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูนะ ระดับผู้บริหารใช้งาน ใครสนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ สวยๆ ออปชั่นแน่นๆ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ สี่ จุดนะคะ ลูกค้าไฟท้ายแบบ แอล อี ดี โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียนก็สวยนะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยด้วยนะคะ กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไร้ฝ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ลูกค้า มาดูกันนะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆนะคะ โอ้โห มีชุดพรมกระดุมด้านหลังให้ด้วยนะคะ บอดี้กว้างบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะ โลโก้มีเห็นชัดเจนตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย ส่วนตัวคานด้านในตรงๆนะคะ คานไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน บอดี้เดิม การันตีให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ ซีลเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะ รับรองว่าได้ไปเนี่ยใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ใครสนใจมองหารถไปใช้งานอยู่นะคะ คันนี้แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนด้วยนะคะ ลูกค้าในสต็อกเนี่ยมีอยู่แค่คันเดียวเท่านั้น ดีไซน์มาให้สวยหรู ออปชั่นแน่นๆนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดที่เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรง เช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์ Honda ได้นะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมๆทั้งคัน แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้กระจกเดิมทุกบานด้วย โลโก้ Honda มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาใครสนใจ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดระเยิ้ม พาร์ทอะไหล่มีเห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนเลย บอดี้เดิมๆทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ สีหน้าห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถเดิมโรงงานเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจน รอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆนะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ไฟหน้าก็เดิมจากโรงงานสติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะ มีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับเขยื้อน ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีเห็นชัดเจน รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจมองหารถไปใช้งานอยู่คันนี้แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ออปชั่นแน่นๆ แถมผ่อนไม่แรงด้วยนะ คันนี้ได้รถสวยๆหรูๆไปใช้งานกันเลยนะคะ กับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆ กระจกเดิมทุกบาน ออปชั่นแน่นๆ นะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลย ใครสนใจนะคะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อมาหานัดด่วนๆ ได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษานะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะลูกค้า ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารก็ไม่ยุ่งยาก มีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครสนใจก็ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัทด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัทต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ